ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2หัวข้อด้วยกัน นั่นก็คือช่วงวัยต่างๆของมนุษย์ แล้วก็การเกิด แก่ เจ็บ และการตาย ซึ่งในหัวข้อแรกของเรานะคะ นั่นก็คือเรื่องช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นะคะ ซึ่งมนุษย์เราคลอดออกมาเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยวัยทารกนะคะ แล้วก็ จะเริ่มเจริญเติบโต แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายตามรูปภาพด้านล่างนะคะ ซึ่งวัยทารกนะคะ นั่นก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ จนถึง 1 ปี เป็นวัยที่ต้องการได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดจากพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าช่วงวัยของเขาเนี่ยยังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ต่อไปนะคะ นั่นคือวัยก่อนเรียนช่วงอายุ 1-6 ปีนะคะ เป็นวัยที่ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการวิ่งเนี่ยก็จะเริ่มคล่องตัวขึ้นนะคะ มีความซนไม่ชอบอยู่นิ่ง แล้วก็สามารถช่วยเหลือตนเองได้บ้าง เช่นการรับประทานอาหาร การอาบน้ำ แล้วก็การแปรงฟันนั่นเองค่ะ ต่อไปวัยเรียนนะคะ นั่นก็คือช่วงอายุ 6-12 ปี เป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย ทั้งน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นนะคะ วัยนี้เนี่ยสามารถเรียนรู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆ เพื่อดูแลตนเองได้ค่ะ ต่อไปคือวัยรุ่นนะคะ คือช่วงอายุ 12-20 ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงทางเพศเนี่ยอย่างชัดเจนนะคะ เป็นวัยที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะคะ วัยต่อไปนะคะ นั่นคือวัยผู้ใหญ่ คือช่วงอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 60 ปีนะคะ เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นวัยที่มีอารมณ์ที่มั่นคง ต้องทำงานและมีครอบครัวค่ะ ต่อไปนะคะ วัยสุดท้ายของเรานั่นก็คือวัยผู้สูงอายุหรือว่าวัยชรานั่นเอง คืออายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ สภาพร่างกายเนี่ยก็จะเสื่อมลงนะคะ จะเดินช้าลง คิดช้าลง แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะคะ เป็นวัยที่ต้องการความรักจากลูกหลาน ต้องการเอาใจใส่ดูแลจากลูกหลานค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเกิด แก่ เจ็บ และก็ตายนะคะ มนุษย์เราเนี่ยจะมีธรรมชาติของชีวิตนะคะ นั่นก็คือการเกิด การแก่ การเจ็บ แล้วก็การตาย ซึ่งมนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของการเกิด แก่ เจ็บ และก็ตายนะคะ หัวข้อแรกนะคะ การเกิดมนุษย์เนี่ยจะเริ่มต้นชีวิตจากการที่แม่ของเราเนี่ยตั้งครรภ์หรือว่าท้องนั่นเอง เราจะอยู่ในท้องแม่ประมาณ 9 เดือน แล้วหลังจากนั้นคลอดออกมานะคะ ก็จะเป็นช่วงวัยทารกนะคะ เป็นวัยเริ่มต้นของชีวิต การแก่คือมนุษย์เราเนี่ยจะเจริญเติบโตไปตามวัยนะคะ เริ่มจากวัยทารกเป็นวัยก่อนเรียนนะคะ แล้วก็เป็นวัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่จนถึงวัยสูงอายุนะคะ ซึ่งวัยสูงอายุเนี่ยเป็นช่วงของการแก่ค่ะ การเจ็บนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ หากว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตประมาทหรือว่าไม่รู้จักดูแลตนเอง ทั้งสุขภาพทั้งร่างกายของเรานะคะ ก็จะทำให้เราเกิดการเจ็บหรือว่าการป่วยนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนั่นก็คือการตายนะคะ การตายเนี่ยเป็นการสิ้นสุดของชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์นะคะ และก็เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเหมือนกันนะคะ เกิดขึ้นได้โดยไร้สาเหตุ แล้วก็การตายเนี่ยเป็นการสิ้นสุดชีวิตที่เกิดขึ้นได้กับทุกวัยค่ะ การเกิดแก่เจ็บแล้วก็การตายนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตให้ยืนยาวได้นะคะ แล้วก็มีความสุขได้ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเรา แล้วก็จิตใจของเราเนี่ยให้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ การทำสิ่งต่างๆด้วยความไม่ประมาทนะคะ และจากหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็สรุปได้ว่าการเกิดและก็การเจริญเติบโตจนกระทั่งถึงวัยสูงอายุนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเจ็บป่วย แล้วก็การตายนะคะ อาจเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ถือเป็นธรรมชาติของชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะคะ ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ ไม่ช้าก็เร็ว จากหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ คุณครูก็มีใบงาน on hand ให้นักเรียนทำนะคะ ที่นักเรียนมารับไปเมื่อวันเสาร์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องช่วงวัยต่างๆนะคะ ให้นักเรียนกรอกคำลงในช่องว่างเนาะ เติมคำให้ถูกต้องให้สมบูรณ์นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถระบายสีรูปภาพให้สวยงามได้นะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนเลย ตามต้องการของนักเรียนนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้หนึ่งเรื่องเนาะ นั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยของเรา แล้วก็เวลาออกไปไหนมาไหนเนี่ยต้องสวมใส่ตลอด แล้วก็พกเจลล้างมือนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตนเอง แล้วก็คนที่เรารักนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า